ว้ายสุดยอด คลายเครียด
ลองไปไกลตรงหน้ามันหลุดวะ
สงสัยไอ้ไงหิวเข่าไงเลย บวกกาแฟด้วย
มันคือว่าเป็นยังไงเบิร์ดทีเนี้ย
แสดงว่าตอนนั้นมันฮอตจัด
เนี่ย มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ F-22 อะ เบิ้งมือเดียวครับ
พูดอ่ะ
เนี่ย มือเดียวก็ได้เลยครับ F-22
ก็ได้
มือเดียวครับ นะ มันจะอย่างขนาดนั้นเบิร์ด
<laughs>
เอ้ยอยากกินตุ๊กตาลสดอะ
มือเดียวนะเนี่ย
นั่นแน่
อันน่ะ
นั่นแน่
มือเดียว
มีควงด้วย
มือเดียว
<laughs>
เอ้ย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 เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้เกาะง่ายอีก
<laughs>
พอแล้วครับลงดีกว่าครับ
แจ๋ว เกาะง่าย
โอ้ย โอ้โหติดมาเลย
มอเตอร์ชุดไฟ speed 60ครับ มอเตอร์2217 3,000 kV เลดคอนครับ ใบ64แบต2,200มิลลิแอม
ก็มันเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> สวัสดีครับ